นี่นะครับ เราจะมาดู รถ เวฟ Z นะครับ ว่า จุดดีตรงไหนบ้าง ว่าเขาไม่ได้แต่งรถนะครับ แต่แค่เอาสติ๊กเกอร์มาแปะแค่นั้นนะครับ เริ่มดูเลยครับ ดูจากเกรถนะครับ นี่ครับ ซ้ายนะครับ เห็นด้านขวานะครับ ไม่มีอะไร ด้านนี้ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ด้านว่าเวฟ Z ไม่มีคลัตช์ มีคลัตช์ครับ นี่ครับคลัตช์ไม่ใช่เบรก เบรกเบรกนี่ก็อยู่ข้างนี้ครับ มีคลัตช์ครับ นี่ครับขอขอมอพิษณุโลก เจ็ด โช้คนี่นะครับ ตอนนี้ ท่อสิครับ ธรรมดาไม่ได้ผ่าท่อเดิมทุกอย่างครับ เวฟ Z ไม่เชื่อ ก็อย่าเชื่อ เวฟ Z ครับ ล้อหน้าครับดมเดิมอะไรเดิมทั้งหมด ที่เขาขึ้นเขาครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเวลาล้างให้ ดูอีกครั้งนะครับ ช่วยกดถูกใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปเลยครับ